เออ เออ
ล่าสุดเปิดไม่ออกอ่ะล่าสุดเก้าอี้อ่ะ
อะไรวะ เดี๋ยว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 ใส่ไปเลยก่อนเพื่อนใส่ไปเลยก่อน
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผม
หลังจากโควิดเราก็ได้กลับมาแล้วกับรายการ
ตี๋
ยูฮู
คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อน
เฮ้ยต้องเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างเว้นระยะ
อ๋อโทษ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 
เออถึงแม้ว่าพวกเราจะหายไปนานนะครับแต่สิ่งที่ยังอยู่กับพวกเราก็คือแต่แต
แต่นาน
นมาดามฟินเลยนี่นะครับ
เฮ้ยเขายังอยู่กับเราอยู่นะ
มาดามฟินต้องอยู่คู่กับผู้หญิงที่หน้าตาดีเออแล้วก็ผู้ชายที่
ผู้หญิงสวย เราหล่ออย่างเราปะวะ
อ่าใช่แล้ววันนี้เพื่อนจะพาผมไปฟินที่ไหนครับ
กูเสิร์ชมาแล้วบอกเลยเราอ่ะไม่ต้องไปเดินละเดี๋ยวเราจะติดโรคร้าย
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่ครับผมดูมาแล้วครับคุณบอสช่วงเวลาผมผมอยู่บ้านอ่ะโควิดอ่ะ
คือมุกหมกมุ่นเลย
ผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เออเลื่อนเลื่อนไปไอจงไอจี
เออ เออ
คนนี้ผมติดตาม story อยู่ครับนี่คนนี้ครับคนนี้ยังเกิดยังเกิดนี่
อ๋อ
เดี๋ยวดูเลยวันนี้เขาไปไหนเราแบบไปแบบบังเอิญ
เออ
เราอยากเราอยากเจอเขาแบบบังเอิญนี่นี่นี่ลาดพร้าวลาดพร้าวเขาไม่เคยลงรูปคู่นะเว้ยกูยังไม่เห็นคนลงรูปคู่นะ
เออ แสดงว่าโสด
เอามาดามฟินไปฉีดแม่งก่อนเลย
ทาครีมก่อนไงทาครีมก่อน
เฮ้ยมาดามฟินมันก่อน
ทาครีมก่อนนะครับมาดามฟินนะครับผมครีมโลชั่นดอกไม้โลชั่นดอกไม้นะครับมาดามฟิน
เฮ้ย อืม
หอมยัง
สดชื่น
โอเคทีนี้พอเขาขึ้นรถมาเขาจะได้แบบอุ๊ยทำไมผู้ชายสองนี้หอมจังเลย
แต่ว่ากูหอมกว่าเพราะกูเป็นน้ำหอมเลยไง
เฮ้ยโลชั่นนี่ก็หอมไม่แพ้กัน
อืม
แต่ถ้าใช้คู่กันเนี่ยนะจะโคตรหอมเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผมโลชั่นดอกไม้กับน้ำหอมมาดามฟินนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่ น้ำหอม เก้า เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ขอขออยู่กับเราเป็นนานๆนะครับครับ
อ่าเอาไหว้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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ไหนมีผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อต้องมาดามฟิน
ผู้หญิงสวย มาดามเฟน
มาดามฟินจะพาเราไป
เฟ
เอ้
น
ยไปเลย
เฮ้ยใช่ว่ะบอส
ใคร
เฮ้ยคนนี้ไงที่เราดูอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เลยเนี่ยนะ เฮ้ยได้เลยเฮ้ย
น้ำใช้ได้อะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วบอส
เออเออ
โทษครับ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 เฮ้ยก๊อกรอเลยตัวเองตัวเองไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออ น้อง
ไปหนึ่ง
น้องน้องก็ตกใจวะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างกระโจน
ไอ้ที่เราตามมานานเลยนะคนเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ไปไหนอะครับ
เออกำลังไปกินข้าว
ไปกับใครอะ เฮ้ยคนเดียวเลยเหรอเฮ้ยเราก็เหมือนกันเราจะไปกินข้าว
เออค่ะกินที่ไหนอะ
แต่เราไปกับเพื่อนหลายคนไงไปไหมอร่อยนะอร่อยนะ
แน่ใจเหรอถ้าไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเดี๋ยวให้ให้ทำโทษเลย
พูดอะไรนะ
ไอ้เขาขึ้นมาบนรถเดียวมันร้อน
เฮ้ยโทษโทษเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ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 อ่ะไปไปค่ะพูดแล้วจริงไม่คืนคำเดี๋ยวขับให้นุ่มนิ่มเลย
ขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถเนี่ยครับ ให้ปิดประตูนี้ ถามน้องก่อนเลยนี่ยังไม่รู้จักกันเลยเออชื่ออะไร
ชื่อปุ๊กค่ะ
ชื่อปุ๊กนะ
ฟุกเหรอครับ
ค่ะใช่พี่ชื่ออะไรอะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยชื่อเหมือนกันเลย
อะไร
เอาอีกแล้วเหรอ
แค่ปุ๊ก
เอาอีกแล้วเหรอ
เราลุกนะ
อ๋อ งั้นงั้นพี่ลูกหนูรับนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วไอ้บอส
มันสู้อ่ะน้องมันสู้ เอ้ยจะถาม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 ต่อนะครับผมแล้วอายุอายุเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้อายุยี่สิบสองค่ะ
เรียนคณะอะไรครับ
เอ่อจบบริหารธุรกิจค่ะสาขาการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ
เรียนที่ไหนอะ
เอ่อหอการค้าค่ะ
เรียนอะไรนะการท่องเที่ยวเหรอ
การจัดการการท่องเที่ยวค่ะ
เฮ้ยเราอยู่คณะใกล้ๆเธอเลยอะ
อะไรอะค่ะ
พัฒนาเราอยู่คณะพัฒนาสาขาความสัมพันธ์
พัฒนา
เออ
น่ารักเนี่ย
ไอ้รอบนี้กูชอบมึงอะน้ำมันได้
เฮ้ยได้นางเอกผม อันนี้กูเลือก
ไปเดี๋ยวถามน้องเขาก่อนว่า ก๋วยเตี๋ยวนี่ไปกินบ่อยไหมครับร้าน
อ๋อบ่อยค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆนี้
อ๋อก็คือไปกินร้านประจำเลยใช่ไหมอ่ร่อยเลยใช่ไหม
ใช อร่อยค่ะ
แล้วถ้าวันไหนที่พี่อยากจะมากินเนี่ยแนะนำพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วพี่ต้องทำยังไงถึงว่าจะมีคนแนะนำ
ก็ แลกคอมแพคกับ
เอาละเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
แล้วกูถามไปตั้งนานไม่ได้เลยเลย โถ่เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไอจีไปก็ได้ ถ้าเธออะไรไอจี story เดี๋ยวเราก็ค่อยๆแบบ
รีพาย
เออค่อย reply ไปแล้วกันเออ
เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวนี่เราต้องกินของหวานต่อไหมครับ
ใช่แต่ชอบกินของแบบอยากจะกินเป็นแบบชานมไข่มุกอะไร
ไอติมชอบไหมไอติม
ก็ชอบนะคะ
ชอบอมหรือชอบดูด
เฮ้ยน้ำน้ำ
ชอบเลีย
ไม่ใช่กูจะได้เลือกว่าจะเอาแบบถ้วยหรือแบบแท่งไง
อ๋อ
กูจะได้เออเอาให้เขาถูกไง
อ๋อโอเค
อ๋อ
เผื่อว่าเดี๋ยวประทับใจ
สรุปอมหรือดูด
ชอบเลียชอบชอบชอบเลีย
เฮ้ยเลีย
เฮ้ย มึงปรับเบาะ บอสปรับเบาะนอนได้อยู่นะเว้ยตรงเนี้ย เฮ้ย
แล้วปกตินี่เราชอบผู้ชายแบบไหน
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เฮ้ยอันนั้นมันเลือกไปเฮ้ยไอ้บอสมึงลงไปก่อน
ทำไม
เดี๋ยวกูเคลียร์
คุยกับน้องเขาอยู่
กูยังคุยไม่ถึงกลางยังไม่ถึงปลายเลย
นี่มึงมึงนั่งดูนะแล้ว
ขมวด
สมมติชอบผู้ชายแบบแบบพี่นะครับแล้วแล้วแล้วถ้าหนึ่งวันเนี่ยอยากอยากจะทำอะไรกับผู้ชายคนนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้เออลองผัดผัดบ้าง
อยาก
เออใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
ก็อยาก อยากทำทุกอย่างที่เขาอยากให้เราทำ
เฮ้ยเราอยากให้เธอเปลี่ยนไฟให้เราหน่อยอ่ะไฟบ้านเราไฟบ้านเราดับอ่ะ
ก็ได้นะส่งบันไดมาเลย
ได้เหรอ
เออ
นี่ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนได้ไหม
ได้หมด
ปูเสื่อให้ด้วยแล้วกัน
ได้หมด
เราชอบเราชอบนอนเสื่อผืนหมอนใบ
จ้ะ
เออขี้หึงไหม
ขี้หึง
หรอ
เพื่อนพี่มันขี้
ไอ้น้ำไอ้สัตว์
เฮ้ย ขี้ฮิตขี้ฮิต ขี้ฮิต
เฮ้ย
เมนูเมนูเมนูเด็ดของเราคืออะไร
ก็ ชอบทำแกงส้ม
ต้องทำเป็นส้มเหรอ
ใช่ชอบกินแกงส้ม
เฮ้ยแต่เราเรามีเมนูเด็ดเหมือนกัน
เมนูอะไร
สุกี้หม้อรวม
อุ้ย
น้อยไปป่ะ
เมนูเหี้ยเลย มีด้วยเหรอ
มีสุกี้หม้อรวมอ่ะ เขากินกันน่ะแบบว่าเป็นแบบว่าน้ำวนน้ำวนน่ะ
อ๋อ
อ๋อชาบูอะไรอย่างงี้
เออชาบูอ่ะเวลามันเดือดมันก็วนวนอยู่งั้นอ่ะ
เออ
มันสนุกดี
อ๋อ
เออเออเออ
รวมมิตรอะไรอย่างนี้
เออทำไมวันนี้มันดูเขินๆจังวะ
วันนี้วันนี้มันสว่างไงเพื่อน
นอนหรือเปล่า
ไม่ปกติอ่ะเราจะมาตอนคืนแต่อันนี้มันสว่างไปอ่ะเราก็แบบว่าพอเราเห็นหน้าชัดๆเราก็รู้สึกว่าเราก็เขินเป็นไง
อ๋อ มันสว่าง เออ
อันนั้นเนี่ยก็เขินแล้ว
ต้องถามน้องก่อนว่าชอบเปิดไฟหรือปิดไฟครับ
ปิดไฟดีกว่า
เฮ้ยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยเราเป็นคนยังไงเนี่ย
อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่แบบเปิด
เฮ้ย พี่พี่ Amazing มากเลยแบบเราเป็นคนอ่านหนังสือแบบปิดไฟอ่ะสุดยอดอ่ะ
โอ้ยอ่านในโทรศัพท์
อ๋อ
อ่านในโทรศัพท์อ่านใน iPad
เอา
ชอบถ่ายรูปไหมครับ
ก็ชอบนะคะ
ชอบเหรอ
แล้วปกติแบบว่าท่าไหนครับ
ก็ได้หมดทุกท่าเลยค่ะ
ไม่ ถ่ายรูป
ใช่
เราคือเราสามารถฟรีสไตล์ได้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราเก่งว่ะ
ขอมาเลยได้หมดเลย
เก่งมากเลย
เอาโพสเลยโพสเลย
เนี่ยตอนแรกชวนมากินข้าวตอนนี้กินใครเนี่ย ใครจะได้กินข้าวบ้างเนี่ย
เออเออเออกูลืมกูลืมไปเลยว่ากูหิวข้าวลืมไปหมดแล้วไม่หิวข้าว
อันนี้ อันนี้ยังหิวอยู่ปะ
ก็ยังหิวตลอดเวลา
เฮ้ยเราเป็นคนกินจุเหมือนกันนะ
ใช่
สองคนไหวปะเนี่ยถ้ากินขนาดเนี้ย
กินอะไรอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวไงที่เราจะไปกินกันได้ไง
อ๋อ กินกันสองคน
สามคนก็ได้เนี่ยกินกันให้มูมามไปเลย
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เออจริงๆเป็นคนหาดใหญ่ค่ะเป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อเหรอ
เวลาเวลาเวลาคนใต้เขาโดนมีดบาดเขาร้องไง
ก็ร้องโอ๊ย
เขาจะร้องเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เหรอ
โอ้
เขาเขาร้องอย่างนี้หรือเปล่าโอ๊ยเหยียดแม่ม
แบบโอ้ยน้อยใจ
เออโอ้ยเย็ดเฮ้ยสายดูนี่ว่ะดูโอ้ยเย็ดแหมมลองคิดนะโอ้ยเย็ดแหมมเย็ดแหมมโอ้ยเย็ดแหมมเย็ดแหมมโอ้เย็ดแหมม
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้บอสโอ้เยอะไปแล้ว
เย็ดแหมมเย็ดแหมมเย็ดแหมมเนี่ยฮาเลยอ่ะ
หลังเธอเซ็กซี่ดีนะ
รู้ได้ไงอ่ะไม่เคยเห็นเลย
มึงเห็นแล้วเหรอ มึงเห็นแล้วเหรอมีมันร้ายอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเนี่ยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใส่แว่นมา
ทำไม
เวลาแบบใต้แว่นตาล็อกแบบ
ทำไมคุณบอสรู้ครับ
โอ้รู้เลยเหลี่ยมนี้นะไม่ได้ตายได้
เออ สเปคเอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ผมอยากให้น้องมาได้กลิ่นไง
มึงไปเอาป้ายยาเขาทำไม ไม่เอา
หอมไหมหอมไหม
เฮ้ย
ลอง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 
เฮ้ยหอมอ่ะ
ไม่ใช้เลยกูใช้ตลอด
เอานี้มา กูขอพรมก่อนเว้ยมึงแค่โลชั่น
ครับผม
เดี๋ยวมึงเจอน้ำหอมกูเดี๋ยวแกะก่อนเฮ้ยปกติเราใช้น้ำหอมปะ
ไม่ค่อยใช้เลยอะไม่ใช้เลยอ่ะ
ใช้สบู่ใช่ไหมมันเริ่มหอมๆอ่ะ
มันลื่นๆไง
เฮ้ยวันนี้
อ๋อ
เอาวันนี้ลองดูเผื่อเราแบบ เราอยู่ใกล้เธอเราก็แบบ
ฉีดตรงไหนเราดมตรงนั้นนะ
ฉีดนี่เลย หยอกหยอกหยอก อ่ะไหนๆก็จะดมแล้วดมลองหน่อยดิ อ่ะนี่นี่หอมนะครับ เฮ้ย
เออ
ได้ไหมเขาถูกจริตนะ
หอมหอมหอม
ใช้คู่กันได้นะครับชอบลื่นๆแล้วก็แบบว่าเพิ่มความหอมไปอีกระดับหนึ่งก็ได้นะครับนี่ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทมาดามฟินโลชั่นมาดามฟินแล้วก็น้ำหอมมาดามฟินจริงๆหอมฟินชื่นใจจริงๆ
เออ
อืม
รู้ป่ะการฉีดน้ำหอมที่ดีคือต้องหลังอาบน้ำเสร็จ
ไป อ่า
เราฉีดให้
อืม อ๋อ
เอา เอาอาบน้ำยัง
มารอหน้าห้องน้ำเลย
ไม่ใช่อยู่ในห้องน้ำด้วยกันเลย เธอไม่อยู่นอกนอกห้องทำไม เพื่อนเราอยู่เยอะอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันแหละ
พี่ขอถามเนี่ยนะว่าเราเนี่ย ชอบคนแบบไหนสเปคอะสเปคของเรา
คือจริงๆไม่ไม่ได้แบบเอาจริงๆเรื่องหน้าตาไม่ได้แบบหมายอะไรมาก
อ่า
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าอยู่กับใครแล้วแบบ
มีสิทธิ์ละกู
เราโอเคเราก็ คบได้
เออแล้วนิสัยอะนิสัยอะ
นิสัยเราก็ต้องเป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลาย
เฮ้ยแต่กูกูกูได้กูได้หนึ่งเลยเสมอต้นเสมอปลาย
อ่าหนึ่งน้ำเลย
ของกูได้
ดีเสมอต้นเสมอปลาย
เฮียเสมอต้นเสมอปลายเลยครับ
จังหวะ ไอ้บอส
ต่อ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 
ไม่โกหกด้วย
เอ้ามีแถมอีก
เออ
แต่เราไม่ได้โกหกอ่ะเราขอจับมืออ่ะ
เออ
อืมเอ๊ะทำอะไรก็บอก
เออ
อ่ะอ่ะมาเราขอจับอีกทีนึง
เอ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อย
เราขอจับอีกทีเอ้ยเราขอจับอีกทีนึงไม่จับนม
เอ้ย
เอาไม่ได้
มึงมันอย่างนี้ไงมึงมันชาชั่วไงนะเอ้ยถ้าให้เลือกระหว่างพี่บอสกับพี่น้ำเลือกใคร คิดก่อนคิดก่อน
ไอ้บอส
อ่ะ
ถ้าคำตอบไหนมันออกมามึงไม่ต้องเศร้านะเว้ยกูเข้าใจ
กูจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้
โอเคเยี่ยม เลยครับ
อ่ะ ลองตั้งสติอีกทีแล้วก็เลือกสักคนหนึ่ง
อืม
เอาพี่บอกละกัน
เอาแยะ เอ้ยปิดกระจกกูขอปิดกระจก
ไม่นุ้ยน้องบ่าวน้องบ่าวไปไปขึ้นทุเรียนนะไอ้ไอ้ไอ้น้อง
เอ้ย พี่เบาพี่เบาหลังตายได้เลย
แล่งตายได้พี่เป็นคนตายนะพี่เป็นคนตายนะ
โถ่เอ้ยมึงนี่มันแทรกซึมตลอด
พี่ขอถามเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆอันนี้คือแบบเอออันนี้แบบสุดท้ายจริงๆแบบขอตอบแบบให้พี่แบบชื่นใจไหนๆก็เลือกพี่แล้วนะตอบให้ชื่นใจเลยนะ
เอ้ยแบบจริงจังเลยนะ
เราเรา มีแฟนไหม
มีแฟนแล้วค่ะ
ไอ้บอสเราทำมาแม่หมดวะ
อ้าว
เอ่อพี่รบกวนเชิญลง
อะไรไล่เลยเหรอ
มันมันมัน
อ้าวไหนบอกจะมาไปกินข้าว
เออไปกินข้าวอื่นไป
ไปหากินเองหากินเองเลยมันเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา
ไปกินข้าวอื่น
เอาจริงเหรอ
โชคดีโชคดีโชคดีเอาทาครีม
โอ้
เออ
ก่อนลงด้วยอ่ะจะได้หอมหอมจะได้ไปเจอจะได้ไปเจอกับแฟนเราแบบหอมหอม
อ่าอ่า ให้หนูคุยตั้งนานเนี่ยหิวข้าวก็หิวมาไล่ลงไม่พาไปกินอีก
ไปซะ
ไปก็ได้
แล้ว
ไปแล้ว
เรามาอยู่ทำไม
เสียเวลา
ใจร้าย
เสียเวลา ไปเล ไป อย่ามาทำลายจิตใจกัน
มึงเอ้ย
เออพอเราเฟลที่อืมเสียเวลาเสียเวลาชีวิตมากแล้วไม่พออะไรฝนก็ทำท่าจะตกฟ้าฝนช่างไม่เป็นใจท้องฟ้าช่างมืดไม่เป็นไรวันนี้เราเฟล
คุยตั้งนาน เอานะ
แต่เรามี
มาดามฟิน
วันนี้เราเฟลแต่เรามี
มาดามฟิน
รอบหน้า อี พี หน้านะกูแบบว่าไล่มนต์คาถาเลยนะทามาดามฟินทั้งตัวเลย
มึงต้องอาบ
อาบมัน อาบมาดามฟินฉีดฉีดทั้งตัวเลย
ฉีดไม่อยู่อ่ะ
ดูดิว่าจะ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 อยู่หมัดไหมแล้วจะจะจะมีคนโสดบ้างไหมนะ
นั่นน่ะดิ
เออ
อย่าหลอกเราดิ
อืมอย่าหลอกเราแต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับใครสนใจมาดามฟินนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับผมนี่นะครับโลชั่นดอกไม้กับน้ำหอมมาดามฟินตอนนี้คือถ้าซื้อคู่กันเนี่ยโปรโมชั่นสุดพิเศษในราคา
เว้ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดมาดามฟินนะครับผม แอด F I N แล้วก็สามนะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษโคตรคุ้มและก็ถูกมากๆจริงๆและใช้ได้นานด้วย ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับตี๋Hitz อย่าลืมกด
ไลค์
กด
Subscribe
และกด
กระดิ่งดิ้งดุง
ที่ช่องคุณเอ็มด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
เออ ขอบคุณคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ บ๊ายบายตี๋Hitz
เต
ฮิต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 
เฮ็ด เตเฮ็ด
ฮิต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 
เตเฮ็ด
ฮิตฮิต